โอกาสใหญ่มาถึงแล้ว ทุกคนรู้ยังว่าจะมีตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปใจกลางเมืองกระบี่จัดเป็นปีที่ สาม แล้ว วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ จัดที่ถนนมหาราชบันไดวัดแก้วถึงแยกมนุษย์โบราณ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพันปีหลวง น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและช่วยเหลือ สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งงานนี้วันเดอร์ดาสตอรี่จะไปไลฟ์สดด้วยนะคะ ใครอยากจะมาร่วมกิจกรรมงานบุญง่ายมากนะคะ เรามีข้าวสารอาหารแห้ง จะเตรียมมาเองจากที่บ้านหรือว่าซื้อใส่บาตรหน้างานเลยก็ได้ค่ะ ที่สำคัญเรามีทริปเที่ยวด้วยนะทุกคน ใครที่อยากจะมาได้บุญใหญ่ด้วย แล้วก็อยากจะมาเที่ยวกระบี่ด้วยนะคะ ติดต่อวันเดอร์ดาสตอรี่มาได้เลยค่ะ และดาอยากจะบอกบุญใหญ่นะคะ เพราะว่าจะมีคณะสงฆ์กว่า หนึ่งพัน รูปนะที่ท่านจะเดินทางมาค่ะ มีกองบุญค่ายานพาหนะนะคะ รูปละ สองร้อย บาท ใครอยากจะทำบุญกันเรียนเชิญเลย เก้าอี้ให้กับผู้สูงอายุได้นั่งตักบาตรได้อย่างสบายๆตัวละ แปดสิบ บาท หรือใครอยากจะฝากใส่บาตร อานิสงส์บุญที่ท่านจะได้รับ ผู้ให้ค่ายานพาหนะเดินทางสะดวกสบายราบรื่นปลอดภัยทุกเส้นทาง ถวายเป็นพุทธบูชาเสริมปัญญาความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน ใครสะดวกรีบจองตั๋วหรือขับรถเดินทางมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ หรือใครสนใจอยากทำบุญรายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตามแชร์ repost ไปบอกบุญกันเยอะๆนะคะ ใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมถามที่ดาได้เลยนะคะ และอยากจะร่วมทำบุญต่างๆ อยากฝากตักบาตรร่วมบุญได้ที่นี่เลยค่ะ สมาคมบัณฑิตรัฐจัดตักบาตรทั่วประเทศ ทำบุญจริงตรวจสอบได้ระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ อยากรอดูบรรยากาศเดี๋ยวดูไลฟ์สดวันดาสตอรี่เลย จะไปกระบี่วันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้เอาบุญไปฝากกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สาธุ